สวัสดีครับ ผมกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันครับ
อุ้ยถ้าถามว่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่เคยนับไหมคะที่มาร่วมงานกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
โอ้โห นับไม่ถ้วนนะ <laughs> แต่ต้องบอกว่านับหนึ่งตลอดครับ
ทำไมถึงนับหนึ่งตลอด
เพราะรู้สึกว่ามาที่นี่ต้องเป็นที่หนึ่งตลอด <laughs> ใช่ไหมว่าที่นี่คือที่หนึ่งตลอดเวลาครับ
ค่ะ วันนี้มีอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆบ้างคะพี่กุ้ง
วันนี้ก็นำเพลงมาพิเศษมาฝากนะครับ แล้วก็วันนี้มีหลานมีน้องวาคินมาด้วยครับ
ขึ้นโชว์ด้วยไหมคะ
ขึ้นโชว์ด้วยแน่นอนครับ
เออ
ตอนนี้กำลังปลุกให้ตื่นอยู่กำลังตื่นอยู่ตอนนี้ <laughs>
ล่าสุดค่ะ เริ่มเห็นพี่กุ้งในบทบาทที่แบบเหมือนเหมือนเสพ TikTok แล้วก็มีคอนเทนต์ไปเล่นบนเวที เห็นไปเต้นสาววังสะพรึงบนเวทีเป็นไงคะกระแสตอบรับคือฮามากทีเดียว
เอ่อก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ในปีนี้เนาะเพราะว่าเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นปีมาก็ได้แสดงเรื่องนี้ ซึ่งแบบต้องต้องแสดงเป็นเป็นแอบอะ
เออ
เป็นเป็นกระเทยอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอถึงฉากสุดท้ายก็ต้องแต่งตัวเป็นแบบหญิงออกมาอะไรเงี้ยก็ก็ก็ตามบทบาทตามบทบาท
และที่เด็ดสลติมากที่สุดเลยที่พี่เอาไฟอ่ะเอาไฟไปไว้ตรงนั้นอ่ะ อันนั้นเขินบ้างไหมคะตอนที่ทำการแสดงบนเวทีถามจริงๆอยากเขินไหม
เขินไหมไม่เขินนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดหน้าเวทีเราเต็มที่อยู่แล้วมันเราอยากเราอยากได้เสียงหัวเราะได้ความสุขจากแฟนๆเราก็เลยแบบเอาไฟตาไฟไฟไฟฉาย ไว้หลังขาแล้วก็แล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ซึ่งได้ดูไหมคะว่าคนมา repost TikTok เยอะมากนะคะ
เขาบอกว่าเราเรืองแสงได้
เพราะฉะนั้นรูปแบบการโชว์ลิเกของพี่กุ้ง
<laughs> ครับ
ถ้าถามว่าณวันนี้นอกเหนือจากนอกเหนือจากเป็นรูปแบบของลิเกเป็นคอนเสิร์ตด้วยแล้วเหมือนเราจะต้องตามโซเชียลให้ทันอยู่ตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องมีมีโซเชียลตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันนำมาร่วมกับการแสดงลิเกได้เราก็นำมาครับ เพื่อให้ให้แฟนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ตกยุคนะลิเกยังแบบยังคงอยู่ในยุคในสมัยอยู่ครับ
และตั้งแต่มาแต่งเป็นแบบหญิงบ่อยขึ้นน่ะ เจ้าภาพที่ request เยอะขึ้นไหมคะในบทบาทการเป็นหญิงเนี่ย
เยอะขึ้นแล้วก็แฟนๆก็เหมือนกันบอกอยากดูเจ๊สีอยากดูเจ๊สีซึ่งแบบว่าแต่ละรอบก็แต่งตัวไม่เหมือนกันด้วยนะเปลี่ยนคือตอนนี้ชุดไม่ซ้ำ
และกลายเป็นว่าตอนนี้ตัดชุดต้องมีทั้งชุดผู้ชายผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ชุดผู้หญิงหนักๆไปทางชุดเซ็กซี่มากกว่า
อ๋อ เขินไหมเขินไหม
ก็เขินเหมือนกันแต่ว่าก็โอเคมันเป็นหน้าที่ที่เราแบบว่า เราอยากนำเสนอให้คนได้สนุก เอ่อกับบทบาทของเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เลยตะเวนหาซื้อชุดตอนนี้มีแฟนๆก็แบบว่ารวบรวมหาชุดมาให้ด้วยอะไรเงี้ย
กลายเป็นได้ชุดมาด้วย
ใช่
พี่กุ้งคะปีนี้จะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเพลงหรืออะไรที่พิเศษพิเศษมาฝากแฟนๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์กไหมคะ
ตอนนี้ก็มีเป็นเอ่อในแบบ live version นะครับเป็นเพลงเก่าๆที่นำมาร้องใหม่ก็จะมีมีหลายเพลงเหมือนกันประมาณเป็นสิบเพลงเหมือนกันก็ทยอยปล่อยออกมาทางช่องวงเทวัน Official นะครับ แล้วก็เพลงใหม่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวกำลังกำลังดูอยู่ว่าจะได้เพลงอะไรมาครับแต่ว่าทำเรื่อยๆแน่นอนครับ
ค่ะ ตอนนี้นอกเหนือจากการเป็นศิลปินแล้วก็เราก็ทำลิเกแสดงลิเกยังทำในเรื่องของพิธีกรด้วย
ไอ้ครับตอนนี้ก็พิธีกรสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับก็
ค่ะ
เอ่อเราเราไปในทุกสถานที่นะครับแล้วก็ตอนนี้อาจจะ อาจจะเห็นกันบ่อยขึ้นนอกจากออนไลน์ครับ
แล้วก็ยังเป็นแบบ commentator เยอะด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้
มี commentator อยู่อยู่ด้วยอยู่อยู่เรื่อยๆครับอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ แล้วเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างคะ
หัวใจแข็งแรงมากครับหัวใจหัวใจแบบว่าตอนนี้ มีแต่ เอฟ ซี แฟนคลับเราทุกคนเลยนะครับนี่
ถ้าพูดถึง นิยามความรัก สำหรับพี่กุ้งสุธิราชนิยามความรักคืออะไรคะ
แหมเสียงดังมากเลย <laughs> นิยามความรักก็คือ เอ่อเป็นความรักที่มั่นคงครับแล้วก็ ไม่หวือหวาแต่ว่า จริงใจประมาณนี้ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นก่อนจะจากกันไป อยากให้พี่กุ้งทำท่าที่คิดว่าเป็นท่าที่บอกรักแฟนๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในแบบฉบับกุ้งสุธิราชให้ดูหน่อยค่ะ
อ๋อ
ห้า สี่ สาม สอง
อันนี้ก็ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมอยากได้คู่มา ขอขอขอคู่หน่อยขอคู่หน่อยจะได้แบบว่า เห็นภาพชัดขึ้นนะเห็นภาพชัดขึ้น ชัดไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>